สวัสดีครับน้องโฟกัส
สวัสดีค่ะพี่ฟิล์ม
วันนี้เราสองคนอยู่กันในไหนครับทุกคน
วันนี้นะคะพวกเราสองคนนั้นนะคะ
ฮะ
อยู่ใน Roblox กันค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะมาเล่น ด่าน tower ใน Roblox นั่นเองนะทุกคนผมพูดไม่ค่อยคล่องเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทุกคนก็
เป็นไรครับ
ฮะ
เป็นไรครับ
ลิ้นพันไงลิ้นพันนะคะก็วันนี้นะคะพวกเราก็ห่างหายจากการแข่งขันกันไปนานนะคะ
โอเค
เพราะว่าปกติเมื่อก่อนใช่ไหมคะทุกคน
จริงครับแล้วก็ยังติดอยู่กับการไม่ได้ทาแป้งหน้าโฟกัสน้องวันนี้เลยนะครับ
เราแข่ง ทาแป้งหน้า
เออยังไม่ทาแป้ง
อ๋อทาแป้งให้น้องโฟกัส
เออยังไม่ทาแป้งโฟกัสเลย
นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะมาแข่งกันในวันนี้ใช่ไหมคะพี่บีม
ใช่ครับทุกคน
โอเคมาพี่บีมพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วมาเราจะสตาร์ทกันตรงไหนดีโฟกัส
ก็คืออาจจะแบบ ตรงนี้ค่ะมาเขานะ
ฮะตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้อ่าหนึ่ง
ตรงนี้เหรอ
ใช่หนึ่งสองสาม
ไป เปิดมาครับ
เพื่อนเอาว่าเพื่อนเพื่อนแข่งด้วยเหรอเนี่ย
เพื่อนบอกเอาด้วยนะเพื่อนขอเอาด้วยนะเห็นคนสามคนนี้สองคนนี้สตาร์ทนะขอเพื่อนขอเอาด้วยนะ
สตาร์ทครับพี่ไปเลยครับพี่โอ้นำเลยเหรอ นี่เหยียบขอเหยียบไปเลยแล้วกันนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนคะ พวกเราตื่นเต้นมากเลยนะ
ใช่ครับเราคงไม่อยากตกจากตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดตกเราก็คงไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะครับทุกคนครับ อ้าว เปิดมาอย่างนี้โฟกัสก็ตกไปแล้วครับทุกคน
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวดูเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะพลาดตกหรือเปล่านะครับทุกคน ใครที่เชียร์โฟกัสก็อย่าอย่าอย่าพูดว่าให้พี่ฟิล์มตกนะครับผมต้องชนะให้ได้ครับ
ตกลงมาตกลงมา
แล้วคนที่เชียร์ผม ก็อย่าพิมพ์ว่าตกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะตก แล้ว
ทุกคนโฟกัสไม่น่าพลาดเลยอะ
อืม
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
อะไร
รอก่อนได้ไหม
รออะไรฮะการแข่งขันเขามีรอกันที่ไหน
มีช่องเราไงรอกัน
ไม่มี ไม่มี
เฮ้ยเออโอ๊ยเฮ้ยพี่ฟิล์ม เฮ้ยพี่ฟิล์มไปยังไงอะ
อะไร
หัวใจจะวายทุกคน
กระโดดไปเลยเซ่
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาแล้วทุกคนคนไม่ตกนะ แล้วก็มาเจอกับน้องหมีนะคะน่ารักมาก แล้วก็มีเอ่อนี่เลยค่ะ
แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้สึกน่ากลัวนะคะ
โอ้ย
ตกได้เปล่า
โอ้ย เฮ้ย
แหมหลอกให้ดีใจละเซ่
ก็หลอกไงแล้วปะโท
ไม่เอาแล้วไม่คุยด้วยละงอน
งอนอะไร
งอนละ
แล้วพออยู่ข้างล่างฟิล์มอะถ้าฟิล์มตกแค่ชั้นเดียวนะทุกคน ผมมีโอกาสแพ้อย่าง สามร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยไม่แน่อาจจะตกอาจจะตกในตอนเนี้ย
ฟิล์มไม่ตกฟิล์มจะไม่ตกฟิล์มจะไม่ตกทุกคน
ตกตกตก ตกตก
no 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 ไปแล้วกับก้อนเมฆสายรุ้งกับชีสเน่าค่อยๆเน่าแล้วก็ค่อยๆบูดแล้วก็กินได้อีกรอบนึง
ตก อ้าตก ตาย
อ้าวโฟกั ตกเพิ่มอีกแล้ว แบบนี้ก็หวานหม
โฟกัสไมู่น่านั่นไง
โอ้ย
ตกอีกแล้ว ไม่นะ
ว้า เป็นไงล่ะ
รอบนี้นะคะโฟกัสจะเอาจริงแล้วนะ
มาดิ
พอยัง
ผมเทพเดี๋ยว ฟิล์มจะเปลี่ยนท่าเพื่อทำการอ่อนให้โฟกัส ดู
เอานะคะ
นี่เป็นท่านี้
หนึ่ง สองสาม
โอ้ยตก
แแน่แน่แน่
ตกแล้วอ่ะ ไปแล้วครับ อันนี้คือแต้มที่สองนะครับแข่งกันกี่รอบ
แข่งกันสักสามรอบไปถ้าเกิดรอบนี้ฟิล์มได้ก็คือเกมจบ
จบแล้ว
เกมจบอะไรจบเกม
โอเค W Gaming นะ
อ้าวตก
จริงเหรอ ไปแล้วนะ
อยู่หลังพี่ฟิล์มอะฮะ พี่ไม่เห็นโฟกัสเหรอ
นี่
เห็นปะ
ไม่เห็น
เห็นหรือไม่เห็น
ไม่เห็น
จริงเหรอ
จริงกันอยู่ไหนอะ
ทุกคนนะคะตอนนี้คือ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือพี่ฟิล์มก็คือไม่เห็นโฟกัสนะ
ไม่เห็นนะกันอยู่ไหน
เห็นแล้ว
ไม่เห็น
ใช่เหรอ
เออไม่เห็นเลย
ไม่เห็นจริงเหรอ
เออไม่เห็น
ไม่จริงอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ไปตะไปไปแตะเสาเวทงเวทีมา
อ้าว
อ้าว
ไปเอาไปเถอะไม่เอาละ เครียดละ
อ้าว
โอ
ยังไม่ตก้นะนี่นับว่ายังไม่ตกนะนี่นับว่าเกี่ยวก้อยไว้
เอาเกี่ยวก้อยไว้
เออ
โอเคโฟกัสไม่ต้องรีบละ ค่อยๆไปนะคะ อย่าตกนะโฟกัสอย่าตกนะโฟกัส
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ่อนให้ปะเนี่ย
ทุกคน ไม่อ่อนให้แล้วระดับเนี้ย พิมจะขึ้นไปทันนะทุกคนผมมีแฮกอยู่
วิพี่ฟิล์มอยากใจเย็นๆสิ
ถ้าเกิดจู่ๆเล่นอยู่ใกล้ๆถึงแล้วแมปหลุดทำไง
ทำใจ
อย่างนี้ก็ไม่นับว่าชนะนะ
นับ
ไม่นับเพราะว่ายังไม่เข้าเส้นชัย มาแล้วครับ
ทำไมล่ะ ทำไมพี่ฟิล์มเป็นคนอย่างนี้
ไปดีกว่าครับทุกคน เจ็บนิส
นี่สิ
โอ้ย
เย้
โอ้
ชนะแล้วค่ะทุกคน
ลงมาล่าดีกว่ามาเกมท้ายกันดีกว่าครับทุกคน
มาค่ะนะ
พร้อม
เร็ว หนึ่งสองสาม
เกมท้ายเกมนี้เป็นเกมชิงแชมป์ผมเป็นพี่หลอก พี่หลอกวิญญาณร้อน ผมจะตามคุณอ้าว
ผมจะมาหลอกคุณ
ผมจะตามคุณไปทุกที่ คุณระวังไว้ บอกให้คุณรู้ไว้ก่อนเลย
พี่ไม่เห็นโฟกัสอีกแล้วเหรอ
ไม่เห็นนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นนะ พี่หลอกวิญญาณร่อน พี่หลอกวิญญาณร่อนพี่หลอกวิญญาณร่อน ลงไปผมมาแล้ว คนครับส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจผม
ฮิ อันนี้นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่อุ้ยเพื่อนสวัสดีจ้า
ไปแล้ว ไปเลยครับไปเลยครับ
พี่หลอกวิญญาณล่อน วันนี้ผมจะมาหลอกคุณใช่ไหมครับพี่เฟรม
ใช่แล้วคุณยังมาคุยกับผมเพราะผมกำลังจริงจัง ผมไม่ชอบพูดเวลาผมจริงจัง อย่า ทำฉัน พี่ต้องพยานร่อน ผมจะตามหลอกล่อนคุณ ผมกำลังขึ้นไปทุกคน ให้กำลังใจผม ผมโดนผีหลอกวิญญาณหลอน
อืม
ทำไงได้ทำไงได้ ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้
อ่า
คุณกดไลค์เชียร์ผมครับผมจะบินไป
พี่หลอกวิญญาณล่อน
กันลองผีกันลองผีหลอกวิญญาณหลอนเนี่ย
<laughs> ใช่โฟกัสโดนพี่หลอกวิญญาณล่อน
กันลองนี่ทีนึงอ่ะ
ฮะ
กันลองชั้นหนึ่งดิ ผีหลอกวิญญาณหลอน
โฟกัสตกลงมาแล้วเนี่ย
ฮะ
พี่หลอกวิญญาณล่อน
อยู่หลังโฟกัสอะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
โอ้
พี่หลอกวิญญาณล่อน
ผีหลอกวิญญาณหลอน What happened? What happened? Hello my friend.
<laughs> ทุกคนคะทำไมเกมนี้มันแบบว่า
เกมท้ายตึงมากครับทุกคน
ตาย
ผีหลอกวิญญาณหลอน Help me Help me ทุกคน
ไปเลยค่ะเอ้ยตรงกลางมันเหยียบได้ไหมหัวใจไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เอาไม่ลองด้วยนะผีหลอกวิญญาณหลอน
เย้ อ่า
ผมจะตามหลอกคุณทุกที่
อ่า
ฟังผมเอาไว้
อ่า
ฟังผมไว้ผู้ติดตาม
เอาละค่ะก็เป็นเพื่อนสนุกกับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ตาท้ายเราเล่นกันแบบจริงจัง เอาละค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้
โอเค คลิปหน้าโฟกัสจะโดนแป้งสองเท่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ
ไปสวัสดี วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หลอกวิญญาณหลอ
ผีหลอกวิญญาณหลอก
น
ถ้าเธอไม่กล้ารัก ฉันจะรักเธอเอง อยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใคร ไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ